ดาราหนุ่มรุ่นน้องเผยความลับเรื่องรักของแอฟทักษอรหลังสถานะหัวใจยังคลุมเครือ คำตอบทำเอาแฟนคลับกรี๊ดลั่น หากพูดถึงนางเอกหน้าสวยมากล้นด้วยฝีมือการแสดงคงนึกถึงใครไปไม่ได้นอกจากแอฟทักษอร ซึ่งตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา เรียกได้ว่าเธอนั้นเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากในเรื่องของสถานะหัวใจ เพราะก่อนหน้านี้แอฟทักษอร ได้ออกมาเผยว่าเธอกำลังศึกษาดูใจกับหนุ่มคนหนึ่ง แต่ขอเก็บเป็นความลับหากพร้อมเมื่อไหร่จะเปิดเผยให้รู้ทันที ทำเอาแฟนคลับหลายคนต่างคาดเดากันไปต่างๆนานาว่าหนุ่มคนนั้นเป็นใครกัน อีกทั้งยังมีคนจับจิ้นแอฟกับหนุ่มนักการเมืองอย่างทิมพิธาอีกด้วย นอกจากนั้นก็ยังมีหนุ่มนักแสดงรุ่นน้องที่ได้ร่วมแสดงซีรีส์ด้วยกันอย่าง ณนกุลชานนท์ ก็มีแฟนคลับคอยลุ้นให้พัฒนาความสัมพันธ์กับสาว แอฟทักษอรเช่นเดียวกัน ดารารุ่นน้องผู้กุมความลับของแอฟทักษอร ล่าสุดทางด้านนักแสดงรุ่นน้องคนสนิทของแอฟทักษอรอย่างต่อธนภพก็ได้ออกมางานอีเวนต์งานหนึ่ง ซึ่งก็มีสื่อมวลชนได้จ่อไมค์ถามถึงเรื่องหัวใจที่ยังดูคลุมเครือพี่สาวคนนี้ ทางด้านต่อธนภพ ก็ได้เผยว่า ผมกับเขาเหมือนเดิมไม่มีการคลุมเครือใดๆอยู่แล้วมีแต่คนอื่นคลุมเครือกว่าผม หัวเราะ ไม่ใช่หมายถึงว่าคำว่าบุคคลอื่นในที่นี่ไม่ใช่บุคคลที่สามบุคคลภายนอกที่มอง คิดเอาเองว่าคลุมเครือผมกับพี่เขาไม่เคยคลุมเครือเราชัดเจนมาตลอดว่าเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันมาตลอด เรื่องหัวใจเขาผมพูดไม่ได้เราให้เกียรติพี่สาวเราแต่ว่ารับรู้ความรู้สึกของพี่สาวเรา พูดได้เลยว่ารู้ไม่โกหกรู้มาตลอดด้วยเขามาปรึกษาเรา เมื่อนักข่าวได้ถามว่าแสดงว่าเราคือผู้กุมความลับของพี่แอฟทักษอร ซึ่งต่อธนภพก็ได้เผยว่าเดี๋ยวก็เบนเข็มกันอีกไม่ใช่ผมคนเดียวแล้วกัน ยิ้ม แต่ล่าสุดก็ยังไม่ได้คุยหลังช่วงวันเกิดเหมือนเขายุ่ง คือผมดีใจกับเขามาตลอด ตั้งแต่เห็นเขาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเปิดใจยอมรับสิ่งรอบตัวมากขึ้น ผมรู้สึกว่ามันมีความเข้าถึงได้ง่ายขึ้น และเขาก็มีความน่ารักต่อคนรอบข้างยิ่งขึ้นไปอีก จากที่เขาน่ารักอยู่แล้ว